นี้ หนูจะพามาดูต้นมงคลนะคะ ต้นมงคลที่หนูปลูกไว้ สวยไหมคะ มีคนรู้ไหมคะว่าต้นชื่ออะไรต้นอะไรนะคะ ต้น ต้นที่หนึ่งกับต้นที่สอง ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าชื่อต้นอะไร บอกหนูด้วยหนูไม่รู้ เพิ่งจะซื้อมาปลูก สองสามวันนี้เองค่ะ แต่ว่า แต่ว่า เป็นต้นมงคลนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องขี้หินแห่ Channel ด้วยนะคะ